ครับ สวัสดีครับ บันทึกไว้วันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้เราจะมากล่าวถึงพระเกจิคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับประเทศนะครับ สายภาคตะวันออก เมืองระยองนะครับ หรือจังหวัดระยองนะครับ 1 ใน 7 จังหวัดภาคตะวันออกนะครับ ก็ประกอบด้วยชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้วนะครับ วันนี้เราจะมาบอกกล่าวเล่าถึง พระครูสุขุมธรรมธาดา หรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามหลวงพ่อรวย อคคสาโรนะครับ วัดมาบตาพุด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง พระเกจิคณาจารย์นะครับ ผู้เป็นธรรมทายาทธรรมวิทยาคมของหลวงปู่หิน วัดหนองสนมนะครับ เรื่องราวนะครับ เรื่องราวหรือประวัติความเป็นมาต่างๆ ของหลวงพ่อรวย อคคสาโรเนี่ย ถือว่านักพระเครื่องสายพระใหม่นะครับ ได้รับรู้รับทราบโดยกว้างขวางแล้วนะครับ เพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ เรียกว่าทำสกินไต่ระดับกันมาตั้งแต่พุทธศักราช 2560 นะครับ ตอนนั้นออกเหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ เสมา ค่ายเหรียญเสมา 8 รอบ หลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ก็ถอดแบบล้อพิมพ์กันมานะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงนะครับ แต่ในชั้นหลังเนี่ยถือว่ามีชื่อเสียงในระดับประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าได้รับการเผยแพร่นะครับ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ เรียกว่าไต่ระดับกันมาในยุคของพระราชมงคลวชิราจารย์นะครับ หรือหลวงพ่อพัด ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วน หรือวัดทานอาหารนะครับ เมืองหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ที่กำลังมีชื่อเสียง ถือว่าไล่หลังกันมานะครับ ไล่หลังกันมาเนื่องจากการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารเรื่องราวต่างๆ และถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์เนี่ยที่มีกระแสความนิยมกันอย่างกว้างขวางนะครับ ถือว่าวันนี้ผมคั่นเวลา ถือว่าผมคั่นเวลานะครับ คั่นเวลาในการพูดคุย เรื่องราวต่างๆของ หลวงปู่บุญมา โชติธัมโมนะครับ ก็ขอสดับ รับฟังพระกิจอีกหนึ่งพระกิจของอาจารย์สายภาคตะวันออกเหมือนกันนะครับ นะฮะภาพนี้นะครับเป็นภาพนี้เป็นภาพ ในงานพุทธภิเษกนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็นั่งข้างๆด้านขวามือนี่ก็ หลวงพ่อเหิน บุญญเขตโตนะครับ เมืองเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ที่ผมจะมากล่าวถึงเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องราวของพระกิ่งครับ ต้องบอกอย่างนี้พระกิ่งนะครับ ซึ่งเรามีคติ มาจากลัทธิมหายานนะครับ ลัทธิพุทธยันตะมหายาน ลัทธิวชิระ ตันตะมหายาน วชิระปานีมหายาน หรืออะไรอย่างนี้นะฮะสายเดียวกันนะครับต้องบอกอย่างนี้คติธรรมตัวเนี้ยคติธรรมตามความเชื่อหรือธรรมนิยมเนี่ยนะครับ มาจากเรื่องของพระอวโลกิเตศวรนะครับ อันนี้เราอ่านแบบภาษาไทย แต่ถ้าอ่านแบบภาษาสันสกฤตเนี่ยจะอ่านว่าพระ อวโลกิเตสวระ นะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าดัดจริตหรือยังไงนะฮะสันสกฤตเขาอ่านกันอย่างนี้จริงๆนะครับ จริงๆถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ องค์หนึ่งนะฮะถ้าเราจะเรียกให้เต็มยศนี่ก็จะเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตสวระ นะครับ ก็แปลว่าผู้ที่สดับรับฟังเสียงนะครับ เสียงของมวลมนุษยชาติ ก็แปลกันมาอย่างนั้น ผมก็แปลต่อให้นะครับทำไมเราถึงบอกว่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่องพระกิ่ง นะครับ เพราะว่ามันมีประเด็นให้ผมได้ติดตามนะครับ ประเด็นให้ผมได้ติดตาม ไปถึงวัดมาตาพุทธถึง2 ครั้งนะครับ ผมเคยได้ลง YouTube ไปแล้วนะครับ ในการบันทึกภาพบันทึกเหตุการณ์อะไรมานะครับ อันนี้ผู้สร้างนะครับ ผู้สร้าง นะครับ ผู้สร้างก็ คุณสมพงษ์มีศรีนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในนาม ของคำว่าพงษ์สัตหีบนะครับ ผู้สร้างพระกิ่งอคสาโรรุ่นแรกนะครับ มันเป็นประเด็นให้ผมได้ศึกษานะครับ เพราะว่าเราจะกล่าวถึงเรื่องพระกิ่งเนี่ย เราจะยกตำนานของพระกิ่งเลย พอยกตำนานถึงพระกิ่งเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องมานั่งไล่ศึกษานะครับ ไล่ศึกษาเรื่องราวต่างๆของพระกิ่ง อย่างมากมายนะครับ อย่างมากมายเลยนะฮะต้องศึกษาย้อนกลับไปถึงอาณาจักรขอมเรื่องอำนาจเรื่องอิทธิพลนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าทั้งเขมรทั้งประเทศไทยออกไปถึงประเทศลาวนะครับ วันนั้น น่าจะวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 นะฮะ ก็ผมดึงภาพนี้มาใช้เพราะว่าเป็นภาพที่ คุณพงษ์สตีบ นะครับไปรับรางวัลนะครับ ในสาขาผู้บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ สังคมและประเทศชาตินะครับ ก็จากหม่อมเจ้า ภักขิไณย ณ เชียงใหม่นะครับณหอประชุมคุรุสภากรุงเทพมหานครนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะคุยก็คือเรื่องของพระกิ่ง ทำไมอ่ะ เป็นเหตุใดเราถึงต้องมาคุยเรื่องพระกิ่ง ไม่คุยก็ไม่ได้นี่เป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่ง นะครับ อคฺคสาโรนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยวันถ้าผมจำไม่ผิดวันผมนั่งคุยกับช่างโด่งนะครับ ช่างโด่งหรือช่างโด่งพนัสนิคมนะฮะหรือที่เรารู้จักกันนี้ก็ ช่างคมสันชาติสุข นะครับเป็นผู้เททองหล่อพระกิ่งชุดนี้นะครับถือว่าเป็นพระกิ่งรุ่นแรกก็มีความน่าสนใจนะครับในการศึกษาเรียนรู้นะฮะเพราะว่าอย่างที่เราบอกแล้วว่า พระกิ่งเนี่ยเป็นองค์แทนของพระอวโลกิเตศวรนะฮะพระมหาโพธิสัตว์ฝ่ายลัทธิมหายานพุทธตันตะ นะครับสายมหายานประเทศจีนประเทศทิเบต นะฮะ ดังนั้นเนี่ยศาสตร์สายวิชาเนี้ยเรามักจะศึกษาทางด้านเดียว นะครับมาจากวัดสุทัศน์เทพวนารามนะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามก็เราก็จะรู้จักกันแต่พวก20องค์ยัน108นะครับณวิเศษ14ณ108แต่จริงๆเรื่องราวของพระอวโลกิเตศวรเนี่ยมีอะไรมากมายมากมายมากเลยนะฮะ นะครับวันนี้เราก็มาดู เรียกว่าพุทธศิลป์ก็ได้พุทธศิลป์นะที่เป็นแบบจีนที่เป็นแบบจีนเนี่ยก็เพราะว่า เป็นพระพุทธศิลป์ที่ใช้ในช่างจีนนะครับแล้วก็มันคติธรรมมาความทำของเชื่อมาจากประเทศจีนประเทศทิเบตในการจัดสร้างพระกิ่งนะครับก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลเป็นพระเครื่องของคนชั้นสูงนะครับ ทีนี้เรื่องราวต่างๆของพระอวโลกิเตศวรเนี่ยนะครับถ้าเราไปเจาะลึกนะฮะ ยิ่งเรียนรู้ยิ่งกว้างยิ่งไพศาลนะครับเพราะว่าจะไปเกี่ยวข้องกับคัมภีร์หลายคัมภีร์เลยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวตำนานของพระ โพธิสัตว์องค์นี้นะครับในจีนเนี่ยถือว่า เป็น1ใน4นะครับถ้าวชิระมหายานก็เป็น1ใน8นะครับที่ผู้คนนะฮะทั้งที่นับถือลัทธิมหายานหรือไม่นับถือลัทธิมหายานนะครับ นับถือมากที่สุดในโลกต้องบอกอย่างนี้นะครับ ต้องนับถือกันมากที่สุดในโลกนะครับเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระสูตรต่างๆธารณี นะครับธารณีสูตรมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้ ผมจะต้อง ต้องคุยกันในวงกว้างก่อนนะครับคุยกันในวงกว้างก่อนนะครับวันนี้เราให้ได้ศึกษาทางด้านพุทธศิลป์ก่อนนะเรื่องราวของพระอวโลกิเตศวรเนี่ยผมต้องทำสคริปต์ก่อนนะครับทำสคริปต์ทำเรื่องราวแล้วรวบรวมเพราะมันมีคติความเชื่อของทั้งทางจีนและทางทั้งของอาณาจักรของโบราณทีเนี้ยไทยรับอิทธิพลมาทั้งสองสายสามสายนะครับ เราจะไปพูดเฉพาะของ สำนักวัดสุทัศน์เทวรารามอย่างเดียวไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมให้ดูพุทธศิลป์ก่อนนะฮะเพราะว่าการจัดสร้างพระกิ่งเนี่ยนะฮะมันจะมีคติธรรมความเชื่อที่ ในชั้นหลังเนี่ยเรายังมีการถอดแบบล้อพิมพ์กันออกมานะครับ ก็ใช้ศิลปะพุทธศิลป์หลักๆนะฮะของพวกกิ่งจีน นะครับกิ่งจีนนอกครับเขาเรียกกันอย่างนี้กิ่งจีนทิเบตนะครับแล้วก็กิ่งเขมร นะกิ่งเขมรก็พวกกิ่งปทุมมาศทีนี้เราต้องย้อนหลังกลับไปศึกษาของสำนักวัดสุทัศน์เทวราราม ดังนั้นเนี่ยการจะสร้างพระกิ่งในรุ่นหลังเนี่ยผมเคยพูดให้หลายๆท่านฟังว่ามันมี3ส่วน มี3ส่วนก็คือ ตัดหัวต่อตัว เปลี่ยนบัว ต้องบอกอย่างนี้เลยครับตัดหัวต่อ ใช่ฮะต่อตัวเปลี่ยนบัวนะฮะถ้าเรามองแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นเนี่ยคือในส่วนพระเศียรนะครับส่วนองค์หรือที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆก็ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ส่วนบัวนะครับส่วนบัว นะครับ นะฮะ แล้วเรายังผ่าออกแบ่งออกไปสองส่วนก็คือด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับด้านหน้าด้านหลังนะฮะแต่เนี้ย เรื่องราวในรายละเอียดนะครับส่วนพระพักตร์จะเป็นยังไงส่วนพระเศียรยังเป็นยังไงทำไมคติทำความเชื่อพระกิ่งอวโลกิเตศวรทำไมมีความเชื่อออกมาเป็นรูปพระกิ่งอย่างนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ผมกำลังศึกษาดูว่านะครับผมศึกษาดูว่า ในส่วนของ ทัศนคติของผมเนี่ยที่เพ่งเล็งลงมาเนี่ยนะฮะในส่วนของพระกิ่งเนี่ยนะครับ ไม่ใช่พระอวโลกิเตศวรแต่เป็นพระ อมิตภา เป็นพระอมิตภาหรือพระอมิตพุทธนะฮะ เราจะได้ยินหลวงจีนเรียกว่าอมิต ภา อมิตพุทธนะครับหรืออมิตภะ นะครับนี่คือองค์แทนนะฮะเพราะว่าหากเราเพ่งเล็ง พุทธลักษณะของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเนี่ยในศิลปะเขมรเนี่ยจะไม่ใช่เป็นทรงพระกิ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงมีเรื่องราวที่จะต้อง ศึกษาเรียนรู้กันอย่างองค์รวมก่อนนะครับ อันนี้เป็นพระกิ่งรุ่นแรกนะครับที่จะสร้างโดยพี่พงษ์สัตหีบ นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินอันนี้ผมเจาะ นะครับ นะฮะผมเจาะให้ดูหน้าดูหลังนะครับแล้วก็ดูโค้ด โอ้เลขสวยด้วยเลข5นะครับเป็นนำเลิกเนื้อเงินนำเลิกนะฮะผมนั่งคุยกับช่างโด่งนะครับช่างโด่งพนัสนิคมนะฮะหรือช่างคมสันช่างสุขท่านบอกว่า สิระ ผมแปลกใจมากเลย ผมทำพระกิ่งมาก็ต้องเยอะตั้งแยะมีกิ่งนำฤกษ์ของหลวงพ่อรวยเนี่ยแหละ ผมต้องเททองหล่อถึง 4,000 องค์ นะครับ 4,000 องค์เนี่ยแบ่งออกเป็นเนื้อ ทองแดง300เนื้อทองเหลือง เนื้อทองแดง 2,000 เนื้อทองเหลือง 2,000 นะครับให้ออกเช่าบูชาในวันนั้นแล้วยอดเต็มหมด อุ้ย ผมนั่งคุยแล้วอุ้ย นี่ถือว่าเป็นการพลิกมิติใหม่อีกมิติหนึ่งนะของวงการพระเครื่องสายพระใหม่นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์ นะฮะเนื้อสามกษัตริย์เดี๋ยวผมให้ดู นะผมให้ดูโค้ดให้ดูหมายเลขก่อนนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกที่จะสร้างมานะครับเมื่อ น่าจะเมื่อปีที่แล้ว ผมก็ยังไม่ได้หยิบกล่องมาดูรายละเอียดนะฮะน่าจะสร้างก่อนเมื่อปีที่แล้วตอนที่ช่วงท่านมีกระแสแรงๆมากเลยเข้าแถวต่อคิว ยื่นขอใบการจัดสร้างนะครับอันนี้ผมคุยโดยองค์รวมก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องคุยเจาะอีกช็อตหนึ่ง นะครับตอนนี้เราทำกันโดยแบบไม่มีสคริปต์นะครับอยากจะทำอยากจะคั่นเวลานะครับอันนี้เราก็จะได้เห็นโค้ดนะครับรวยนะครับโค้ดรวยแล้วก็มีรัศมีน่าจะ16นะ16แฉกนะครับไม่ใช่12แฉกมั้ย เดี๋ยวต้องนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12แฉก นะครับแล้วก็โค้ดศาลา ก็โค้ดตัวนี้ก็ล้อหลวงปู่ทิมหน่อย นะครับล้อหลวงปู่ทิมอุ้ยหมายเลข หมายเลข88นะครับรวยระเบิดระเบ้อนะครับรวยไม่เผื่อแผ่ใคร นะครับอันเนี้ยนะครับเป็นเนื้อทองแดงทองแดงนำฤกษ์นะครับอู้ฝากไปได้เขามาสักองค์หนึ่ง นะครับเพื่อเอามาทำงานนะครับ ต้องขอบคุณด้วยครับ นะฮะเราจะมาดู แล้วเราก็มาขยายความกันหน่อย นะครับ นะฮะ วันนั้นเขาจองกันหมดนะฮะ 4,000 องค์ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เทหล่อวันนั้นเทหล่อตอนเช้าตอนบ่ายปลุกเสกเสร็จหลังจากปลุกเสกเสร็จรับพระเลยนะครับอันนี้เป็นองค์นำฤกษ์นะครับนำฤกษ์ก็จะได้เห็นได้โค้ดมีตอกโค้ดนะครับมีตอกโค้ดมีตอก นะครับนำฤกษ์แล้วก็มีต่อโค้ดมีอะไรนะฮะแล้วก็มีหมายเลขกำกับ ก็เล่นหาสบายใจ นะครับ เล่นหาได้สบายใจ นะครับ ก็ วันนี้ก็คุยกันแบบช็อตรวมๆช็อตสั้นๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปรวบรวมข้อมูลของพระอวโลกิติสวนนะครับพระมหาโพธิสัตว์องค์เนี้ยนะครับ ว่าในข้างฝ่ายพุทธมหายานเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอิทธิพลมาถึง เรานะฮะต้องบอกถึงเราทุกคนนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นฝ่ายเถรวาทนะครับ นะฮะอย่าบอกว่าของเราเป็นมหานิกายเป็นธรรมยุตของเราเป็นมหา เถรวาทนิกายเถรวาทนะครับ นิกายเถรวาทก็คือนิกายของ พระเถระนะครับ นิกายของสาวกะนะครับ หรือสาวกนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมคุยโดยองค์รวมให้ฟังก่อนนะครับ ดังนั้น เรื่องราวประวัติความเป็นมาของ หลวงพ่อรวยอคสาโรก็ขอเชิญทุกท่านไป ลองหาดูนะครับ เพราะว่าเขามีเผยแพร่แล้วนะครับ ที่นี้เราก็เลยจะยกไม่กล่าวถึง เพราะว่าผมไปร่วมพิธีก็ได้เห็น นะครับ ได้เห็นข้อมูลเห็นศรัทธาเห็นอะไรดีๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ลงพื้นที่เราก็จะไม่ทราบเรื่องราวนะครับ อันนี้ก็เราคุยพระกิ่งรุ่นหนึ่งก่อน นะครับ รุ่นหนึ่งก็พระกิ่งรุ่นหนึ่งนะครับ พระกิ่งอคสาโรเดี๋ยวผมจะมาคุยช็อตหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำช็อตหน้าอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพระกิ่งรุ่นสองนะครับ พระกิ่งรวยเงิน ทอง ที่มาของพระกิ่งรวยเงินทองเนี่ยจะสร้างโดยกบลพบุรีนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราจะได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้เก็บไว้เป็นข้อมูล ต้องบอกอย่างนี้นะ เก็บไว้เป็นข้อมูลในความรู้นะครับ ครั้งนี้ก็ขออนุญาตตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ